ในวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการหาบัตร True Money Wallet นะครับมูลค่า 100 บาทนะครับแล้วก็จะทำการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์นะครับสามารถที่จะมารับชมวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาหาเงินเข้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับก็แอปพลิเคชันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Google Bot นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการที่เรานั้นทำแบบสอบถาม แล้วก็เกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับขอแสดงความยินดีนะครับ True Money Wallet 100 บาทนะครับผมก็ได้รับแล้วทุกคนนะก็ทำการแลกคะแนนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นบัตร True Money Wallet มูลค่าอยู่ที่ 100 บาท ตอนนี้ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นบัตร True Money Wallet ที่เขาส่งมาผ่านอีเมลนะครับ เมื่อวานเองทุกคนนะก็เดี๋ยวเราจะทำการเติมเงินนะครับมูลค่า 100 บาทนี่ทุกคนนะ กดเข้าไปนะครับแล้วก็จะกดคำว่าเติมเงินนะครับผม กดเติมเงินปั๊บนะครับแล้วก็จะใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับที่ 2 ช่องนี้นะ แล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ หลังจากที่เราทำการกรอกเรียบร้อยแล้วก็จะกดคำว่าเติมเงินนะครับ กดปั๊บนะครับนี่ทุกคนนะ redeem แล้วก็เงินเข้ามาทันทีนะครับ100 บาทนี่ทุกคนนะก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะส่วนใครนะครับที่สนใจนะครับในส่วนของการหาเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับผมนะวิธีการของเราก็คือว่าเราต้องหาคะแนน point นะสะสมคะแนน point แล้วก็นำคะแนน point ตรงนี้ไปแลกที่เมนูตรงนี้ทุกคนนะเมนูนี้คือเมนูของการแลกบัตร True Money Wallet นะครับซึ่งบัตร True Money Wallet มูลค่า 100 บาท ต้องใช้คะแนนหรือ point อยู่ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 57,054 point ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งนะครับเราก็หาได้นะครับอันนี้คือเป็นการรับโบนัส โบนัสตรงนี้ 5 คะแนนมาจากไหนจากการที่เราไปทำงานเนาะงานอะไรก็คือจะมีงานทำแบบสอบถาม งานดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน งานตอบแบบสอบถามนะครับผมนะก็มี 3 งานนี้แล้วก็งานเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันตรงนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรากดรับคะแนนโบนัสกันก่อนทุกคนนะ5คะแนนนะครับนี่ทุกคนนะกดตกลงไปเลยเนาะแล้วก็ต่อมาคืองานที่มาจากของค่าย BitLab นะครับงานนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถามนะครับจะมี survey หรือการทำแบบสอบถาม และก็จะมี offer นะครับก็คือเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับตอนนี้มีแล้วเปล่าน่าจะไม่มีนะเป็นหน้าว่างอยู่นะต่อมาคือเกมนะครับซึ่งเกมเหล่านี้ผมไม่แน่ใจอีกนะว่า จะได้รับคะแนนยังไงนะ ก็คือเดี๋ยวลองกดเข้าไปนะครับ ก็คือเขาจะให้เราไปติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ เป็นของระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็เราต้องเล่นนับ confirm in 15 วัน ก็คือภายใน 15 วัน 6 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ เราก็เล่นเกมเหล่านี้ให้ผ่านนะครับ ความลึกอยู่ที่ 2,000 เมตรนะครับตรงนี้ทุกคนนะให้สำเร็จภายใน 30 วันนะครับผมนะอันนี้คือเป็นการ confirm นะ confirm 15 วัน 6 ชั่วโมง 40 นาที ไม่แน่ใจว่า confirm คือยืนยันก็คือน่าจะเป็นการเล่นมันประมาณ 15 วันติดต่อกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็อ่านไม่เข้าใจเหมือนกันภาษาอังกฤษตรงนี้ทุกคนนะ โอเคนะครับ ต่อมาก็เราก็ต้องไปทำการเล่นเนาะ แต่ว่าดูเหมือนว่าไม่มีการลงทุนนะก็คือไม่มีการเติมเงินนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ แล้วก็ ต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่ด้วยนะครับผมนะ อันนี้คือเขาดอกจันแสดงว่ามันสำคัญนะ ก็ต้องไปอ่านดูด้วยนะครับ ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราต้องทำนะครับผมนะ ส่วนเกมนี้นะ Number Match นะ อันนี้ก็เป็น เกมฝั่ง Android เหมือนกันนะครับ confirm 29 วัน 9 ชั่วโมงด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ ต้องทำให้เสร็จภายใน 30 วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็คะแนนตามนี้เลยไม่มีการลงทุนเหมือนกันนะ สามารถที่จะมาเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเล่นฝั่งเกมไหนทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอันอื่นต่อนะครับ ผมนั่นด้วยการหาคะแนนวิธีการอื่นๆกันต่อนะครับผมนะ ก็วิธีการอื่นก็คืออันนี้คือให้เราทำโครงการก็คือตอบคำถามนะครับ กรุณาอธิบายรูปภาพให้ละเอียดที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้ เราก็อธิบายรูปภาพในช่องนี้เลยนะ ช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่งไปนะครับผมนะเขาบอกว่าหากคุณส่งคำตอบที่ไม่ถูกต้องคะแนนของคุณอาจถูกเรียกคืนนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบก่อนนะครับ โอเค ทุกคนหลังจากที่เราตอบแล้วก็ส่งคำตอบนะครับ เขาก็จะให้เราดูวิดีโอนะครับ ไป1วิดีโอด้วยกันนะครับ แล้วก็ให้เรานั้นนะครับนะทำการกดเข้าไปใหม่นะ เดี๋ยวก็กดกากบาทนะเมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะนี่นะผมก็ส่งคำตอบนะได้มาอยู่ที่ 50 point ด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับอีก 2 โครงการด้วยกันก็สามารถที่จะไปตอบได้เลยนะ ส่วนตรงนี้คือเป็นงานจากค่ายของ CPX Research นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามตอบแบบสอบถามเช่นเดียวกัน ตรงนี้เขาก็จะบอกเลยว่างานนี้คะแนนประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีเรตติ้ง 21 ดาว 21 ครั้งเนาะ แล้วก็ดาวทั้งหมด 5 ดาว แนะนำให้เราเลือกนะครับที่มีดาว 5 ดาว แล้วก็มีเรตติ้งเยอะๆนะครับผมนะ เพราะว่าแสดงว่าแบบสอบถามนั้นผ่านง่าย หรือมีคนทำหลายคนแล้วก็ผ่านง่ายนั่นเองนะครับผม ต่อมาก็จากค่ายของ i y Studio หรือเปล่านี้Theorem Bridge นะครับ อันนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราโหลดนะแอปพลิเคชันที่เราสนใจอย่างเช่นแอปนี้ Water Shot นะกดเข้าไป งานนี้เขาจะให้เราทำอะไรนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็มาดูเลยนะ first time user reach level 10 reach level 200 reach level 500 reach level 800 ทุกคนนะ ก็ตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าไม่มีให้เราลงทุนนะ แสดงว่าแอปนี้ ถ้าเราโหลดไปเราก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็เล่นตามเงื่อนไขของเขาให้ผ่านเนาะ ผ่านแล้วก็ได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการทำ survey ด้วย เผื่อใครเป็นสาย survey นะครับ ก็มาทำสาย survey ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็อันนี้ต้องทำอันนี้กรอกโปรไฟล์ให้ผ่านก่อน แล้วก็ค่อยไปปลดล็อกในส่วนของเมนู survey อื่นๆต่อนะครับผม ต่อมาก็อันนี้นะครับจาก i Studio นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเมนูนี้กดเข้าไปนะครับ เมนูนี้ก็เป็นการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ วิธีการก็คือกดตรงนี้ไปเลย แล้วก็จดรหัสอ้างอิงของเราด้วยนะครับ ของผมก็จะเป็น 50739372 นะ กดตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็ส่งไปยังเพื่อนๆหรือกลุ่มนะ ไปโพสต์ที่กลุ่มของ Facebook เกี่ยวกับงานออนไลน์ได้เลยนะ และเมื่อมีคนสมัครสมาชิกเข้ามาและเขา ใช้งานแอปพลิเคชันนี้เขาหา point ได้เนาะ เราจะได้รับ point ต่อ 1 user ที่เราแนะนำได้สูงสุดอยู่ด้วยกัน 10,000 point ต่อ 1 คนต่อ 1 user แล้วก็จะได้รับอีก 10%นะครับ จากคะแนนที่เราแนะนำได้นะครับผมนะ คุณสามารถที่จะกดรับตรงนี้เมื่อถึง 100 คะแนนขึ้นไปนะ อันนี้เป็น 23 คะแนนก็ยังไม่สามารถรับได้ ก็เหลือจะมันก็จะคงเหลือแค่ 23 ทุกคนนะมันเกิดความผิดพลาดไม่ใช่กรอก มันบั๊กทุกคนนะ ก็กดเข้าไปใหม่นะครับผมนะ หลังจากที่เขาอัปเดตใหม่ทุกคนนะมันบั๊กตรงที่เมนูการรับรางวัลของการเชิญเพื่อนนะครับ นี่ทุกคนนะเหลือ 23 คะแนนทุกคนนะ เพราะว่าเรารับไปแล้วเมื่อกี้ ส่วนการแลกเปลี่ยนก็คือตรงนี้เลยนะ ก็สามารถแลกได้ แต่ตรงนี้นะครับก็ดูด้วยว่าคะแนนผมยังไม่ครบนะ แต่ว่าวิธีแรกก็คือใส่อีเมล เพื่อที่เราจะรับบัตร True Money Wallet ถ้าเราใส่อีเมลปั๊บเราก็กดซื้อนะ ซื้อหมายถึงว่าแลกเปลี่ยนคะแนนเนาะ แล้วก็เขาก็จะส่งบัตร True Money ผ่านอีเมลที่เรากรอกไว้นะครับ อย่ากรอกผิดนะ ไม่งั้นก็จะได้คนอื่นไปนะครับผม โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจสามารถที่ไปดาวน์โหลดได้ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ